จะมาแนะนำวิธีการเล่นเพลง When the Saints Go Marching In นะครับ เพลงนี้ มือขวาวางที่ตัวโด middle C นะครับ นิ้ว 1 2 3 4 5 เรียงตามลำดับนะครับ โดเรมีฟาซอน ส่วน มือซ้ายนิ้ว 5 เริ่มที่ตัวโด นะครับ ออกเต็ปต่ำนี้นะครับ ก็เรียงตามลำดับมา เรมีฟาซอน มีตัวโน้ต5ตัวนะครับ โดถึงซอนนะครับ วางมือสองข้างแบบนี้นะครับ เริ่มเล่น2ห้องแรกจากมือขวาก่อน โด มี ฟา ซอน กดค้างไว้นะครับ มือซ้ายเล่นมั่ง โด เร มี ซอนค้างไว้ มือขวา โด มือซ้ายเหมือนเดิม โด มี ฟา ซอน มือขวา พร้อมกันนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้2จังหวะนะครับ มือขวา2จังหวะ มือซ้ายเป็นตัวโดกับตัวซอนขั้นคู่5นะ กดพร้อมกันเลยแบบนี้ นะครับ มือขวา มี2จังหวะ โด2จังหวะ มี2จังหวะ ต่อมา มือขวาตัวเรนะครับ4จังหวะ มือซ้ายหยุดจังหวะแรก จังหวะ1จังหวะ2 4จังหวะนะครับสตาร์คโตมาก่อนนะครับ แล้วกดค้าง4จังหวะ มือขวาหยุด พอมือขวาหยุด มือขวาหยุด1จังหวะ จังหวะที่2เล่นต่อนะ คราวนี้พร้อมกันนะครับ มือขวากดโน้ตตัวโด มือซ้ายกดตัวซอนกับตัวโดนะครับ2จังหวะ มี2จังหวะ ซอนต่อไป พร้อมกันนะครับ พร้อมกัน นะครับ แค่นี้นะครับ